Spieler, aber wir wissen weniger vom Können, nicht vom Willen.
ครับก็ <coughs> ทีมของเรานะครับทุกคนนั้นต่างก็สู้กันเต็มที่นะครับพยายามที่จะขึ้นถึงขีดสุดของแต่ละคน ตอนนี้เนี่ยศักยภาพตอนนี้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ
Das ist immer die Grundvoraussetzung, um ein Spiel zu gewinnen.
ซึ่งเป็นพื้นฐานอย่างดีที่จะได้พัฒนาต่อแล้วก็เก็บชัยชนะในเกมต่อไป
Wir haben am Anfang zwei Chancen gehabt durch den Mui und einmal durch
ช่วงต้นเรามี2โอกาสสำคัญทีเดียวครับพี่มุ้ยทำให้เห็นว่ามีโอกาสที่จะ ทำได้แต่เราไม่ได้ตอนนั้น
den Mui und den Mui.
แล้วก็หนุ่ยอีกทีนะครับก็มีโอกาสก็ทั้งพี่มุ้ยและก็หนุ่ยมีโอกาสในการทำในช่วงต้นครับ
Das war natürlich ein tolles Tor für die, aber von uns taktisch schlecht verhalten.
ครับก็เป็นประตูที่เราเสียนั้นถือว่าเป็นประตูที่เขาทำได้นะครับแต่ว่าแท็กติกในการที่จะยืนตำแหน่งเรานั้นพลาดตอนนั้นนะครับ
Es war ein super Spiel für die Zuschauer, war das ein tolles Spiel.
เป็นเกมที่ ดีสำหรับแฟนบอลนะครับที่เข้าเชียร์เต็มสนาม
Einige haben, ich muss viel arbeiten im taktischen Bereich noch, im physischen, also im taktischen Bereich.
ครับก็มีอยู่ 2-3 คนนะครับที่ยังต้องพัฒนาในเรื่องของ แท็กติกเกมนะครับที่ยังไม่นิ่งพอในสิ่งที่ได้กำหนดเอาไว้นะครับ
Wichtig ist in den 14 Tagen jetzt, dass die verletzten Spieler sich bemühen, fit zu werden, dass wir sie fit bekommen. Wir haben viele verletzte Spieler.
ครับสิ่งที่สำคัญก็คือในช่วง 14 วันที่เราจะได้ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับคือนักเตะที่บาดเจ็บนั้นจะได้กลับมาก็คือพยายามที่จะทำงานเพื่อให้ตัวเองนั้นกลับมาฟิตสมบูรณ์ในการที่ลงเล่นให้กับทีม
Und
เรามีนักเตะเจ็บหลายคนนะครับ
in diesen 14 Tagen werden wir gezielt, ich habe der Mannschaft eben gesagt, dass wir, gut, wir haben verloren, dann sind wir schlecht, aber die Art und Weise, wie wir es versucht haben umzubiegen, war optimal.
ครับเมื่อกี้ก็ได้บอกกับทีมนะครับบอกกับทุกคนว่าทุกคนนั้นทำงานกันได้ดีนะครับสู้ทุกคนเรามีเวลา 14 วันในช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงสำคัญที่เราจะ ช่วยฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับคืนมาสำหรับผู้ที่ยังไม่สมบูรณ์อย่างเต็มที่นะครับเราจะทำงานอย่างเต็มที่วันนี้แม้ว่าเราจะแพ้ซึ่งแน่นอนครับไม่มีใครอยากแพ้แต่ก็เป็นพื้นฐานที่พัฒนาต่อไปครับ
Letztes Jahr haben sie über Freistoßtore viele Punkte gemacht. Jetzt haben wir viele Freistöße, noch kein Tor. Und da müssen wir dran arbeiten, taktisch, Standardsituationen und Fitness.
ครับ
Und
ปีที่แล้วลูกตั้งเตะสามารถที่จะเป็นประตูได้หลายต่อหลายครั้งนะครับปีที่แล้วแต่ว่าปีนี้ยังไม่มีโอกาสในตรงนั้นเพราะนั้นจะต้องทำงานตรงนี้นะครับเคี่ยวในเรื่องการฝึกซ้อมตรงนี้ให้หนักแน่นขึ้น
Ich habe der Mannschaft gesagt, dass es schwer wird, weil sie sehr, sehr aggressiv spielen. Bangkok, dass sie im Mittelfeld sehr hart attackieren. Wir dürfen da nicht die Bälle leuchten oder wegfischen. Aber das ist innerhalb von 3 Tagen nicht zu machen. Aber ich sehe das sehr positiv, was wir heute gemacht haben.
ครับก็ได้บอกกับลูกทีมแต่ต้นนะครับก่อนเกมวันนี้เนี่ยซึ่งเรามีเวลาเพียงแค่ 2-3 วันท่านเองซึ่งมันน้อยเกินไปนะครับรู้นะครับว่าบางกอกกลาสนั้นเล่น aggressive มากนะครับเล่นดุดันเล่นหนักเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็ได้เตือนตั้งแต่ต้นแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ยังไปไม่ถึงจุดที่จะทำลายในส่วนตรงนี้ได้นะครับก็ต้องทำงานต่อไปครับ
Okay, Gratulation an Bangkok Glass.
ก็ขอแสดงความยินดีกับบางกอกกลาสกับ3คะแนนในวันนี้ครับ
Und jetzt machen wir 14 Tage, werden wir arbeiten, viel arbeiten.
ครับ 14 วันนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะต้องทำงานให้มากนะครับในการแก้ไขสถานการณ์แล้วก็กลับขึ้นมาสู่เกมของเราครับขอบคุณครับ
ที่จริงวันนี้ก็ต้องยอมรับว่า จังหวะพลาดเราก็แค่ไม่กี่ครั้งเราก็เป็นประตูเรามีโอกาสจบเราก็จบไม่ได้เอง
อือฮึก็ เป็นธรรมดาฟุตบอลนะครับ เรื่องของฟุตบอล แต่วันนี้ยังเห็นอย่างหนึ่ง เห็น รูปแบบที่ชัดเจนขึ้น จะเห็นได้ว่าวันนี้นักเตะเราไม่มีใคร เป็นตะคริวเลย นะครับ แต่ถ้าเป็นนักเตะของฝั่ง BG เนี่ยเป็นตะคริวสองสามคนไม่ว่าใครหลายคนที่เขาเป็นตะคริวกัน แต่ของเราเนี่ยดูแล้วสภาพจิตใจกลับมามีชีวิตชีวาขึ้น ลูกบอลเล่นบอลแบบมี passing เกมเร็วขึ้นนะครับ แล้วอย่างที่บอกครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกว่า คือเรามีโอกาสสองสามหน แต่เราเก็บไม่ได้ แต่เขามีโอกาสอยู่หนสองหนเขาไขว่คว้าโอกาสนั้นได้ก็เป็นธรรมดาฟุตบอลนะครับ แล้วก็ผมถือว่าถ้าฟุตบอลเล่นได้อย่างนี้ก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรมีรูปทรง
ครับช่องว่างห่างจากบุรีรัมย์เยอะพอสมควรแล้วครับทีนี้เปอร์เซ็นต์ของการกลับมาป้องกันแชมป์ยากขึ้นไหมครับ
ยากไหมผมมองเป็นแมตต์ต่อแมตต์นะมันยังเหลืออีกหลายถ้วยยังเหลืออีกหลายรายการนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเรื่องตัวผู้เล่นเอยหรืออะไรเอยผมคิดว่ายังมีการเสริมกันได้อีกนะครับ มีการเสริมมีการเพิ่มอะไรกันได้อีก ก็บอลในคงจะนับจนหมดนัดสุดท้ายแหละครับผมคิดว่าปีนี้น่าจะบี้กันสนุกกันถึงนัดสุดท้าย
ครับก็ยังมีเวลาเกือบ14วันใช่ไหมฮะก่อนที่เจอ BC เทโรน่าจะมีการปรับแท็กติกและปรับทุกๆอย่างให้มันดีขึ้นก่อนที่เจอเทโรใช่ไหมครับ
ครับเรามีแผนวางแคมป์จะมีเข้าแคมป์กันนะครับแต่สถานที่ที่ยังไม่ได้กำหนดออกมาแน่นอน แต่คิดว่า ในช่วงที่นักเตะทีมชาติโดนเรียกไปด้วยเนี่ยก็ที่เหลือเนี่ยคงจะ เรียกเข้าเก็บตัวเข้าแคมป์นะครับเพื่อที่เราคงไม่หยุดเราคงจะต้องเดินหน้าต่อไป แล้วก็ ทำสภาพนักเตะให้กลับมาให้เร็วที่สุดแค่นั้นเอง หลาย ๆ คนที่เจ็บก็ให้รีบกลับมาให้เร็ว ครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณก็เป็นธรรมดาของฟุตบอล ที่มันต้องมี วิถีการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งเมืองทองก็ทุกปีก็เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าก็จะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ยังอยู่กับเราก็คือแฟนคลับนี่แหละครับก็ยังอยู่เคียงข้างสโมสรมาตลอดก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่อยู่นะครับรวมถึงตอนที่ จบแมตช์แล้วตะโกนคำว่าไม่เป็นไรนะครับนักฟุตบอลรู้สึก ดีใจมากและรู้สึกว่าจะกลับมาให้ได้ในแมตช์หน้าครับ
ก็ <laughs> ทุกคนพยายามแล้วครับพยายามแล้วแล้วก็แต่ว่าผลสกอร์มันไม่ออกมา อย่างที่เราคาดหวังไว้ ก็ขอโทษกองเชียร์ทุกคนแทนเพื่อนร่วมทีมทุกคนด้วยครับผมก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจพวกเรา ทั้งที่มาที่เรียวสเตเดียมแห่งนี้แล้วก็ทั้งที่คอยเชียร์อยู่ทางบ้านครับผมก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็ ตอนนี้เรามีเวลาพักอีก2 อาทิตย์แล้วก็ ยังไงแมตช์วันเจอเทโรก็อยากจะขอมาให้กำลังใจกันเยอะๆเหมือนเดิมครับผมก็ยังไงพวกเราต้องการกำลังใจจากกองเชียร์ทุกคนเสมอครับผม
ครับผมโอกาสป้องกันแชมป์น้อยมากหรือเปล่าหรือว่ายังเหลือเส้นทางอีกตั้งครึ่งเลก
คือจะว่าเราจะบอกว่าน้อยก็ยังไม่ใช่ครับเพราะว่า คือหนทางยังอีกใหญ่อีกยาวครับผมแต่ว่า
เกมต่อเกม
คือว่าเราก็ต้องเน้นทุกเกมคือต่อจากนี้ไปเราก็ต้องเน้นทุกเกมแล้วก็ คือเราจะพยายามเต็มที่ทุกเกมครับผม
ครับสุดท้ายกองเชียร์ให้กำลังใจตะโกนว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้นักเตะเราสัมผัสถึงความรู้สึกว่าทุกคนพร้อมยืนเคียงข้างนะ
ใช่ครับใช่ครับก็คือพอได้ยินตะโกนมาแบบนี้มันทำให้เราพร้อมที่จะสู้ต่อแล้วก็ คือพร้อมที่ จะทำงานหนัก เพื่อ SCG เมืองทองแล้วก็เพื่อแฟนบอลทุกคนแน่นอนครับผมก็ ยังไงพวกเรายังย้ำคำเดิมว่าเราต้องการพวกคุณครับผมแล้วก็คือในทุกๆแมตช์ที่พวกเราลงแข่งเนี่ยเราต้องการให้ เห็นพวกคุณทุกคนแล้วก็มาตะโกนเชียร์พวกเราเหมือนเดิมครับผมขอบคุณมากครับ